แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน สวัสดีวันหยุดสงกรานต์นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตจับตาล็อกดาวน์พื้นที่โควิด-19 ระบาดหนักนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรุงเทพธุรกิจ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ จับตามาตรการล็อกดาวน์คุมโควิด-19 เฉพาะพื้นที่ หากยังระบาดหนักด้านสธ.เปิดลิสต์พื้นที่สีแดงเข้ม 9 จังหวัดยอดติดเชื้อหลักร้อยนะคะ เมื่อวันที่ 14 เมษายนนะคะ พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ เลขาธิการสมช.และผอ.สปก.สบค.ได้กล่าวเกี่ยวกับมาตรการรับมือการระบาดของโควิด-19 ที่ยังคงพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มอย่างต่อเนื่อง โดยล่าสุดรัฐบาลได้มีคำสั่งให้ใช้มาตรการ Work from Home จนถึงสิ้นเดือนเมษายน 2564 เพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่เชื้อในหน่วยงานราชการและรัฐวิสาหกิจ พร้อมขอความร่วมมือภาคเอกชนให้พนักงานทำงานที่บ้านในช่วงเวลาดังกล่าวด้วยนั้น อีกหนึ่งมาตรการที่หลายฝ่ายจับตามองนะคะ นั่นก็คือจะมีการล็อกดาวน์หรือไม่นั้น พลเอกณัฐพลได้เปิดเผยเพิ่มเติมถึงการประชุมร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข เกี่ยวกับการพิจารณามาตรการอื่นๆเพิ่มเติม โดยมีจังหวัดเสี่ยงพบผู้ติดเชื้อจำนวนมากที่ต้องจับตา ได้แก่กรุงเทพมหานคร ปริมณฑล เชียงใหม่ ประจวบคีรีขันธ์ และภาคตะวันออก บางจังหวัดที่ต้องจับตา และอาจมีการยกระดับมาตรการควบคุมโควิดในพื้นที่ดังกล่าว อย่างไรก็ตามยืนยันว่าขณะนี้ยังไม่มีแผนที่จะล็อกดาวน์จังหวัดที่กล่าวมานะคะ แต่จะทำงานคู่กับกระทรวงสาธารณสุขอย่างใกล้ชิด โดยสธ.จะเป็นฝ่ายประเมินการระบาดพร้อมขีดความสามารถในการรับมือ เพื่อนำมาประกอบการปรับมาตรการให้เหมาะสม เลขาสมช.ยืนยันว่าขณะนี้ยังไม่มีการยกระดับมาตรการแบ่งโซนสีพื้นที่ ตามการติดเชื้อแต่อย่างใด แต่ยอมรับว่ามีความเป็นไปได้ที่จะยกระดับมาตรการขึ้น เนื่องจากขณะนี้มีผู้ติดเชื้อจำนวนมาก รวมไปถึงประชาชนเองฝ่าฝืนมาตรการ การควบคุมการระบาดขณะนี้ยังใช้มิติการมองเป็น3มิติคือ มิติพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังผู้ติดเชื้อสูง มิติกิจการใดที่เสี่ยง และกิจการใดที่เสี่ยง โดยนายกรัฐมนตรีได้สั่งการเมื่อวันที่ 13 เมษายนที่ผ่านมา ให้เตรียมยกระดับโดยขณะนี้ทีมงานได้เตรียมการไว้แล้ว เช่น การยกระดับพื้นที่ที่ผ่อนคลายให้เป็นพื้นที่สีแดง แต่สบคระวังไม่ให้กระทบกับประชาชนโดยรวม ทั้งนี้นโยบายรายพื้นที่จะไม่ทำเหมือนกันทั้งประเทศ เพราะจะกระทบประชาชน ทั้งนี้มีความเป็นไปได้ต่อการนำมาตรการล็อกดาวน์ใช้ในพื้นที่ แต่ต้องรอฟังข้อมูลจากสาธารณสุขอีกครั้ง พลเอกณัฐพลกล่าวให้สัมภาษณ์ในรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand นะคะ เปิด 9 จังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มนะคะ ทั้งนี้เมื่อวันที่ 14 เมษายนที่กระทรวงสาธารณสุขหรือสธ.ในการแถลงสถานการณ์ไวรัสโคโรนา 2019 นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคหรือคร.ได้กล่าวถึงสถานการณ์การระบาดของโควิด-19 ในประเทศไทยว่าการระบาดรอบนี้เร็ว เพราะเชื้อเปลี่ยนไปเป็นสายพันธุ์อังกฤษ B117 ซึ่งเป็นสายพันธุ์ระบาดค่อนข้างเร็วและความรุนแรงของโรคไม่ได้มากกว่าปกติ โดยส่วนใหญ่มีอาการน้อยหรือไม่มีอาการประมาณ 90% สำหรับการควบคุมสถานการณ์ที่ขณะนี้ตัวเลขพุ่งขึ้นนั้น ที่ผ่านมาได้มีมาตรการปิดจุดเสี่ยง สถานบันเทิงตั้งแต่วันที่ 10 เมษายน และเมื่อ 13 เมษายน นายกรัฐมนตรีมีการสั่งการให้หน่วยงานภาครัฐมีมาตรการ Work from Home เต็มรูปแบบหลังสงกรานต์จนถึงสิ้นเดือนเมษายน และขอความร่วมมือภาคเอกชนด้วยเช่นกัน จะช่วยในเรื่องการควบคุมโรคได้ อย่างไรก็ตาม ก็ยังมีพื้นที่ระบาดที่ต้องจับตาโดยนายแพทย์โอภาสกล่าวว่า หากแบ่งตามระดับสีทางระบาดวิทยา ข้อมูลในวันที่ 14 เมษายน โดยเฉพาะพื้นที่สีแดงเข้ม คือจังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อมากกว่า 100 รายขึ้นไป ขณะนี้มี 9 จังหวัดนะคะ นั่นก็คือกรุงเทพมหานคร เชียงใหม่ ชลบุรี สมุทรปราการ นราธิวาส ประจวบคีรีขันธ์ สมุทรสาคร ปทุมธานี และสระแก้ว โดยจังหวัดเหล่านี้จำเป็นต้องมีมาตรการในการควบคุมการเคลื่อนที่ของคน ไม่ว่าคนเข้าออกมาตรการควบคุมจุดเสี่ยงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสถานบันเทิงหรือการจัดปาร์ตี้ระหว่างบุคคล ต้องเข้มงวดทั้งจุดเสี่ยง พฤติกรรมเสี่ยง และบุคคลเสี่ยง ลดกิจกรรมเสี่ยง ลดการติดเชื้อ ทั้งนี้นายแพทย์โอภาสกล่าวด้วยว่าผลการศึกษาจำนวนผู้ป่วยรายวันระยะ 1 เดือนข้างหน้า โดยมีการคาดการณ์ทางวิชาการและการระบาดวิทยาว่า หากไม่มีมาตรการใดๆในทางทฤษฎี ตัวเลขผู้ติดเชื้อจะพุ่งขึ้นถึง 9,140 ราย แต่เมื่อมีมาตรการปิดสถานบันเทิงในจังหวัดเสี่ยงตัวเลขจะเฉลี่ยอยู่ที่ 2,000 ราย ซึ่งตัวเลขขณะนี้ก็ใกล้เคียงกัน แต่ยังไม่เพียงพอ จึงจำเป็นต้องขอความร่วมมือในการปรับพฤติกรรมส่วนบุคคล งดปาร์ตี้กลุ่มคนใกล้ชิดจะลดตัวเลขผู้ป่วยเหลือ 934 ราย แต่ในมุมสาธารณสุขก็ยังไม่เพียงพอ จำเป็นต้องเพิ่มมาตรการ เพราะการมีผู้ติดเชื้อระดับหลายร้อยคนจะทำให้เกิดการแพร่ระบาดในวงกว้างได้ จึงต้องเพิ่มมาตรการลดกิจกรรมการรวมตัวที่ไม่จำเป็น ทั้งกิจกรรมสาธารณะหรือกิจกรรมในครอบครัว อย่างปาร์ตี้ส่วนบุคคลในครอบครัว แต่มารวมตัวกันจากหลายๆที่ ก็จะทำให้ติดเชื้อ จะทำให้ผู้ป่วยลดเหลือ 593 ราย